สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามา Outlet ของอันนี้นะ Bones ที่ซิดนีย์นะคะ นี่เลย นี่นะเราก็จะมาโซนกางเกงในนู่นนี่นั่นหลายอย่างเลย ราคาถูกมากเลยนะทุกคน ช่วงนี้ลดราคาดูกางเกงในนี่ ตัวห้าดอล อันนี้ก็ตัวสิบดอล ช่วงนี้ถูกมากค่ะทุกคนกางเกงในก็มีหลายแบบหลายสไตล์มากนะ ยกทรงนี่ก็ดีมากแล้วก็ถูก ช่วงลดราคามันก็จะแบบถูกมาก นี่มันก็จะมีหลายอย่างมากค่ะ แต่ส่วนมาก Outlet นี้ก็จะเป็นกางเกงในเนาะ กางเกงในเสื้อในชุดนอนอะไรพวกนี้ แล้วก็ของเด็กบ้าง ถุงเท้าถุงมืออะไรพวกนี้มีหมด ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็สินค้าก็ดีด้วยนะทุกคน สินค้าคุณภาพมีอย่างแบบเสื้อตัวเนี้ยบอลสิบเก้าดอลเองค่ะ ถูกมาก ไม่แพงเลย นี่ค่ะอย่างแบบเสื้อตัวเนี้ย เนี่ยสามสิบดอลสามสิบดอลเอง แล้วก็มีแบบ แบบนี้ด้วย ดีมาก ผ้าดีนะ ผ้าดีมากเนี่ย เป็นแบบนี้ เสื้อออกกำลังกายนี่แค่สิบดอลเองค่ะทุกคน